ว่าวจุฬาจิ๋วนี่ กับสายด้าย มาดูกันว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวทุกคน วันนี้อากาศดีลมดี เราจะมาทำว่าวเล่นกัน บังเอียดจะทำว่าวอะไรนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ตามมาเลยกันเลย แต่ว่าที่สำคัญคือ เราจะแปลงว่าวจากทางปาล์มนี้ให้เป็นว่าวกันทุกคน ไปดูกันจะเป็นว่าวจิ๋วตัวไหนว่าวอะไร ไปลุ้นกันเลยจัดไปจะเบงนี่ทุกคนเราจะเลือกทางปาล์มสัก3 4 5 6 7 8 9อันนี่เราจะตัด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 อันที่เราต้องการนะทุกคนนี่มือพองอยู่เลยนะบังเอียดนะโอเคเราจะมาตัดกันทุกคนไป Let's go วำเข้าไปคมมากเลยเบ็ดบังเอียดโอเคตอนนี้เราก็ได้ทางปาล์มมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปทำว่าวกันทุกคนไป Let's go มาทุกคนมาเลยบังเอียดทำกันบังเอียดไว้บังเอียดให้ทุกคนแลขั้นตอนการทำด้วยมาเนี่ยเราได้ทางปาล์มมาแล้ว อุปกรณ์เรามีเชือกด้าย มีดกงกาวกระดุงกระดาษทุกคนเราก็มาทำกันเลยตัดทางปาล์มมาทุกคนเราจะทำว่าวจิ๋วนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันยังเล่นว่าวนู้ไม่ได้ทีมันลมมันหวนหวังเหวงเหวงหมงอยู่เลยเราก็เลยจะมาทำว่าวจิ๋วกันทุกคนเลือกไม้กันนี้มาโอเคแล้วก็เรามาตัดว่าวกันก่อนอื่นเราต้องปอกออกลอกก่อนนะทุกคนปอกออกลอกมาเข้าไปนี่ทุกคนแล้วเราก็ตัดออกเห็นแต่ตำตัวเท่านี้ก็พอน่าจะขึ้นหน่อยแน่นอนมาดูกันทุกคนแล้วก็บางทีก็จะโป๊ะแบบเซียนเลยทุกคนมาใครจะทำตามบางทีก็ทำได้เลยนะทุกคนทำไปพร้อมๆกันใช้เวลาไปพร้อมๆกันแล้วก็มาเล่นไปพร้อมๆกันบังเอียดตึงอยู่แล้วทุกคนอันนั้นไม่ใช่ปัญหาอันนี้ทำแบบง่ายที่สุดที่ทุกคนเคยเล่นมานะทุกคนโอเคเหลาออกเลยทุกคนเราอย่าเราหยาบๆนะเพราะว่าเบ็ดมันคมถ้าเราหยาบๆเดี๋ยวมันจะกินในนู้นทุกคนกินทางปาล์มนะโอเคสาเหตุที่บังเอียดเลือกทางปาล์มก็เพราะว่าไม่มีก้านพร้าว <laughs> เราก็เลยเลือกทางปาล์มซึ่งเราจะทำว่าวกับไม้อะไรก็ได้หมดมันอยู่ที่ว่าเราทำเก่งหรือทำไม่เก่งนะทุกคนแต่บังเอียดเซียนทุกอย่างบังเอียดก็เลยต้องทำเก่งพอบังเอียดเก่งบังเอียดก็หล่อพอบังเอียดหล่อบังเอียดก็เซียนทุกอย่างใช่ไหมทุกคนสวยจัดไปจริงๆเลยทุกคนโอเคนี่มันเราล็อกได้แล้วโอเคเราเสร็จแล้วนะโอเคได้มา2ซี่แล้วผมก็ไปอีก2ซี่ทำปีกผมก็ไปที่จริงมันจะทำให้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวพอมันง่ายเกินมันธรรมดาใครๆก็ทำได้แต่ว่าพอให้มันยากมันก็ยากใครๆก็ทำไม่ได้โอเคเราได้ปีกมาเฮ้ย4 2โอเค โอเคทุกคน นี่คือบังเอียดจะทำให้แบบ เราจะเล่นด้วยเชือกได้นะทุกคนเอาแบบที่ขึ้นจริงๆนะทุกคน ไม่ใช่ว่าขึ้นหลอกๆเดี๋ยวบางหัดว่าบังเอียดขึ้นหลอกๆลาว มาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ปีกมาแล้ว โอเค แล้วก็เอากรรไกรมาตัด ส่วนท้ายเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากัน โอเคทุกคนตัดออกเลย วางเข้าไป แล้วก็ส่วนปีกก็ตัดออก ก็ขนาดตัวก็ไม่ใหญ่มากและก็ไม่เล็กมาก แต่ขึ้นน้อยแน่นอนโอเค แล้วก็เราก็หาท้ายมัน สักสองอัน วางเข้าไป วางเข้าไปโอเคตอนนี้ส่วนที่เราไม่เอาก็เราก็ทิ้ง ท้ายมันก็เราก็จะเอาความยาว สักเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็สักจะประมาณนี้โอเค แล้วเราก็ปอกออก ว่าวจุฬาจิ๋วอีกแล้วทุกคนทำไมบังเอียดถึงชอบทำว่าวจุฬาจิ๋วเพราะว่ารูปทรงอะไรมันก็สวยเวลาถ่ายคลิปอะไรมันก็จะสวยนะทุกคน แล้วก็คนก็ชอบทำกันมากว่าวจุฬาแต่ก็หลายภาคก็เล่นกัน ถ้าเป็นว่าวนก ภาคเหนือไม่ค่อยเล่นนะบังเอียดไม่เคยเห็นภาคเหนือเล่นว่าวนกนะแต่ว่าวงเดือน นี่เห็นอยู่บ้างนะ ว่าวงเดือนนี่เห็นอยู่บ้างว่าวควายก็น่าจะเห็นอยู่บ้าง แต่ว่านกนี่คือไม่ค่อยเห็น น่าจะมีภาคใต้ภาคเดียวที่เล่นว่านก กับภาคกลางนะ โอเคนี่เราได้มาแล้ว แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก วางเข้าไปแล้วก็ตัดออก วางเข้าไปโอเค ไม่ต้องยาวเกินโอเค ในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ เลือกกระดูกมันเราก็จะทำจากต้นปาล์มหมดเลย รอบนี้เราจะทำจากต้นปาล์มหมดเลย เพราะว่าเราเซียนมาก เราจะไม่ใช้ไม้ไผ่เลยรอบนี้ทุกคนดู เนี่ยจะไม่ใช้ไม้ไผ่เลยรอบนี้ จากต้นปาล์มหมดเลยนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าบังเอียดก็เซียนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวทุกคน เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวบังเอียดเซียนมาก โอเค นี่เราจะได้กระดูกมัน เราก็ตัดออกไป กระดูกนี่สำคัญที่สุดทุกคนที่จริงอะ แต่เราเซียน โอเคนี่เราเอาขนาดที่เราต้องการ เราจะใช้ต้นปาล์มเลยนะทำกระดูก ใหญ่เกินก็ไม่ได้นะทุกคนเล็กเกินก็ไม่ดีแล้วเราก็ผ่า เราเลือกส่วนที่เราต้องการก่อนนะ แล้วเราก็ผ่า ระวังนะทุกเด็กๆถ้าเราใช้มีดเราต้องมีผู้ปกครอง คอยดูแลนะทุกคนเพราะว่ามันมีดมันคม ต้องให้ผู้มีความเชี่ยวชาญทำให้ โอเคเนี่ยเราก็ได้กระดูกมาแล้วนะ แต่เราก็เอาแต่งตามที่เราต้องการได้เลย เราอย่าให้มันหนักเกินนะกระดูกอ่ะถ้าหนักเกินเดี๋ยวว่ามันจะไม่ขึ้น โอ้เรียบร้อยขาด สงสัยน่าจะไม่ได้ใช้แล้วเลยทุก นี่ อันนี้น่าจะค่อนข้างจะหนักนะทุกคน บังเอียดดูทรงแล้ว แล้วก็เราโดนมันนิดนึงแล้วก็มันก็นู่นเลยทุกคน มันก็พลิ้วเลยนะ เฮ้ย ยากนะทุกคน เรียบร้อยบังเอียด เฮ้ย เรียบร้อยใช้ไม่ได้ทุกคน มันผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย แต่ว่าบังเอียดก็ไม่มีวันยอม เพราะบังเอียดหล่อทุกอย่าง เราตั้งใจในการเหลาแบบเซียนทุกคน โอเคมาดูกันว่าบังเอียดจะพลาดหรือว่าจะระร่วง โอเค เราจะเหลาส่วนที่เราไม่ต้องการออก โอเคโอ้ยค่อนข้างจะดีแล้ว ยังไม่เคยมีใครทำนะทุกคน น่าจะเป็นบังเอียดคนแรก ที่ทำ แต่ว่าก็เสี่ยงมากทุกคน นี่เสี่ยงแบบตอนเหลาเนี่ยตอนเหลาเนี่ยเสี่ยงมากดู แล้วก็ที่สำคัญคือแบบ เอ้ยโอ้โดนแล้วทุกคน เสี่ยงหักด้วยนะทุกคนนะ โอเค ได้ไหมตอนนี้ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง มันค่อนข้างจะคอดแคส โอเค โอเค ไอ้ตัวนี้สำคัญมาก ส่วนนี้ส่วนท้าย โอเค โอเคโอ้โหมันจะดีแล้วทุกคน โอเค เก็บแต่งนิดหน่อย อย่าให้มันหักนะทุกคนหักนี่เพียงเลยแหละ โอเคมันจะดีเลยนะโอ้ยแต่ว่ามันนวลมากเลยทุกคน นวลเกินก็น่าจะไม่ดีนะเราต้องทำให้เล็ก เล็กกว่าเดิมนิดหน่อย โอเค ประมาณสักคืบหนึ่งได้ไหมทุกคน คืบหนึ่งได้เนาะ โอเค คืบหนึ่งแล้วเราเลือกฝั่งหัวกับฝั่งท้ายเราเลือกฝั่งไหน ถ้าเราเอาฝั่งนี้ทำหัวใช่ไหมทุกคนเราต้องเอานี้ออกหน่อย โอเคเสร็จสิ้นภารกิจโอเคเอาแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวมันจะช้า เดี๋ยวมีคอดีดให้เสร็จไปเลยนะ1 2 3เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน ว่าวจุฬาจิ๋วบังเอียด มาแลใกล้ๆ กัน มาแลใกล้ๆ นี่ นี่ มาแลใกล้ๆ กัน นี่ นี่ ว่าวจุฬาจิ๋ว นี่ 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 จิ๋วไหม จิ๋ว ดูทุกคน นี่ให้ดูก่อน นี่ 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 ให้ดูครบทุกอย่างก่อนนะ แล้วมาเรามัดสายซุงนะ มัดสายซุงแป๊บนึง สายซุงค่อนข้างจะยาว โอเค ทีเดียวพอเลย ได้ไหมไม่รู้ โอเค นี่ นี่ ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวก็รู้ทุกคน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปโยนกัน
โยน โยนเลย โยนเลย
ใครชอบว่าวแบบนี้ คอมเมนต์มา นี่จะทำว่าวให้หลายว่าวเลย ถ้าใครไม่ชอบก็คอมเมนต์มา อยากเป็นว่าวใหญ่มั่งว่าวเล็กมั่ง กันสลับกันไป อยู่ที่ความขยันทุกคน โอเค ไป ไปดูตอนขึ้นกัน Let's go. ทุกคน มา เมื่อพร้อมกันแล้ว นี่ทุกคน ว่าวจุฬาจิ๋ว ว่าวจุฬาจิ๋ว นี่ กับสายด้าย มาดูกันว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น ไปลุ้นพร้อมๆ กัน มา ลมไม่ค่อยมีนะทุกคน มา มา มาดูกัน มาดูกัน โอ้ย ขึ้น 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 เอ้ย สุดยอดอ่ะพี่ มา เอ้ย หมุนตีลังกาตรงๆ เลยพี่ พร้อมไหม เอ้ยพี่ หมุนเหมือนดาวเจ้าดิวเลยทุกคน เดี๋ยวนะ น่าจะสายอ่อนเกินไปพี่ เอ้ย ไหนพี่ โอ้ ขึ้นแล้ว คุณพ่อ หมุนดาวว่าวเลยอะพี่ โอ้โห นี่ทุกคน ขึ้นดีไหมทุกคน ขึ้นดี เดี๋ยวมันแก้ให้ดูว่าจะทำอย่างไร นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมๆ กัน ว่าว่าวจุฬาจิ๋วบังเอียดจะขึ้นไหม สี่ สาม สอง หนึ่ง บน อร่อย ทำไมเป็นแบบนั้นนะพี่ ไม่ ตอนที่บังเอียดบนขึ้นเมื่อกี้ อ้าว บนใหม่เลยพี่ เฮ้ย บังเอียดบนขึ้นแล้วเมื่อกี้ เอา เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นขึ้นแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เอาใหม่พี่ เอาใหม่ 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 ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ขึ้นแล้วนี่เมื่อกี้ พี่โยนเอาหัวขึ้นสิพี่ มันขึ้นยากอะไรตัวเล็กกัน ดูนะ บังเอียดจะถ่าย FC ดูนะ เอา พี่อยู่เฉยๆนะ บังเอียดชักเองนะ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย นะ นะ ให้ทุกคน เห็นไหม เห็นไหม สวย โอเคทุกคน สำหรับคนที่ดูในแอปแดงแล้ว มันไม่ขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวบังเอียดจะทำให้ขึ้น ตามไปดูในแอป TikTok กันต่อเลยทุกคน จัดไปเชียงเพลง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย สวย